บรรยากาศที่สวยงามกลางป่าค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีเวลาบ่าย 2 โมง วันอังคารที่ 4 มีนาคม 2567 ค่ะ วันนี้แม่รินแล้วก็สามีและลูกสาวนะคะ มาอยู่ที่ในป่า อันนี้คือในป่าจริงๆนะคะทุกคน ที่เห็นด้านล่างนั้นนะมันเป็นทางด่วนเนาะ ซึ่งอยู่ระหว่างภูเขาสองลูกนะคะ ภูเขาฝั่งโน้น แล้วก็ภูเขาที่พวกเรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยพวกเราเดินลุยลัดเลาะป่าเข้ามาอยู่ในกลางป่าจริงๆ แล้วก็สามีอยากมาดู บ้านร้างตรงนี้นะคะ แต่ว่าแกไม่เคยมาไง แกก็เลยชวนพวกเรามา ก็เลยมาเป็นเพื่อนแก มีแต่ป่าทั้งนั้นเลย แต่ว่าคาดคิดว่านะ ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่คงจะสวยงามนะ มันจะเขียวไปหมดเลย แต่หน้านี้มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใบไม้มันก็จะเหลือง น้ำตาลแห้งแล้งไปหมดเลยเนาะ แต่ท้องฟ้าวันนี้สวยงามมากเลยทุกคนดูสิ โอ้ฟ้าสวยอะก้อนเมฆก้อนเดียวก็ไม่มีนะ เป็นสีฟ้าไปหมดเลยค่ะ นี่ ป่าจริงๆ คือป่าตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเจอ เนี่ยบ้านหลังนี้นะคะ ที่สามีอยากมาดูเนาะ บ้านหินเมื่อก่อนเนี่ย มันเคยมีคนอยู่แต่ว่าคนอยู่เจ้าของเขาเสียชีวิตไปแล้ว ก็น่าจะไม่มีคนอยู่นะตอนนี้ เมื่อกี้สามีเล่าให้ฟังว่าถ้าจะทำใหม่นะ คือก้อนหินเนี่ยค่ะ หลังคาก็ต้องเป็นหินเหมือนเดิมนะ แล้วก็เป็นรูปทรงเดิม คงไม่น่าจะมีใครเป็นบ้า <laughs> เป็นบอมาซื้อหรือเปล่า <laughs> ก็เป็นบ้านร้างค่ะฮะแม่เห็นแล้วหนูไปดูสิข้างๆนี่มันจะมีอะไรล่ะกังหันน้ำอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวพาไปดูค่ะ มีกังหันน้ำอยู่ใกล้ๆ บรรยากาศมันดีนะ แต่ว่าเดินเข้ามานี่กว่าจะมาถึงตรงนี้คือลุยลุยมากเลยค่ะ ลุยป่ามาทางเดินยากมากเลย อย่างว่าเลยเนาะมันไม่มีคนมาตั้งเป็นกี่ปีแล้วก็ไม่รู้ อ๋อ ตรงนี้มีทางเดิน ทางเดินอยู่ตรงนี้เอง นี่นี่ทางอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน หนูจะไปไหน เปิดประตู เปิดประตู ตรงนี้มีกังหันน้ำอยู่นะ สวยนะ โห อันนี้สวยมากเลยลูกเนาะ ถ่ายรูปแล้วสวยนะ ดูสิ กังหันน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีประตูอยู่ตรงนี้ น้ำมันก็ไหลลงมาทางนี้นะ ไหลลงไปโน่นข้างล่างก็จะเป็นทางด่วน บรรยากาศมันสวยในนี้มันสวยแต่ว่ากว่าจะเดินมาถึงนี่ ถนนแบบไม่น่าเดินเลย มันจะขึ้นไปไหนอีก ตรงโน้นมีโบสถ์เก่านะคะ ซึ่งมันพังแล้วเนี่ย ตรงนี้ ร้างแล้วก็พังแล้วด้วย วันนี้ลูกสาวมาด้วย เดี๋ยวไปเดิน อันนี้มีต้นเกาลัดนะคะทุกคน ต้นใหญ่มากดูสิ ต้นเกาลัดใหญ่มาก ดูทางนี้มีอะไร ตรงนี้เมื่อก่อนก็น่าจะเป็นบ้านเก่าไหมอะตรงเนี้ย <laughs> แล้วหนูจะเข้าไปทำไมตรงนู้น <laughs> คุณพ่อตามมาแล้ว <laughs> คุณพ่อตามมาแล้ว โห บรรยากาศสวยงาม เจอเห็ดด้วยตรงขอนไม้เนี่ย นี่ มีเห็ดด้วยค่ะทุกคน ดูขอนไม้ขอนนี้สิใหญ่มากเลย ปาปี้ questo grossissimo นะ Bella da sola qui però <laughs> prima di venire qui proprio strada sentiero bruttissimo เพื่อนๆดูว่ามันชันขนาดไหนก็ดูภูเขาตรงนี้นะคะ เป็นก้อนหินนะ ที่พวกเราลุยมา ป่ามาจากทางโน้นเลยนะ เดินลัดป่ามา ลูกสาวดิฉันไปเดินหาอะไรก็ไม่รู้ ไปเดินหาที่ถ่ายรูปเลยนั่น โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็น สั้นๆนะวิดีโอสั้นๆ 6 นาที 7 นาทีนะคะ กับบรรยากาศในป่า ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่ เอามาให้ชมค่ะทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ เพื่อนๆขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันเนาะ อ้าวพ่อก็จะตามลูกไปแล้วทีนี้ กำลังจะปิดคลิป <laughs> ตามลูกขึ้นไปแล้วคุณพ่อ <sighs> พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ